จากบทบาทนักศึกษาวิจิตรศิลป์หน้าซื่อในเพื่อนสนิทผลงานชิ้นแรกที่พาให้นักแสดงหน้าใหม่ณขณะนั้นได้ขึ้นรับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อย่างน้อยๆก็สองสถาบันล่ะครับและสร้างนักแสดงหน้าใหม่ประดับวงการภาพยนตร์นับตั้งแต่วันนั้นจนเรื่อยมา จนมาถึงวันนี้นะครับครบ สิบสอง ปีในวงการภาพยนตร์ผลงานหลายๆชิ้นก็ได้สร้างเรื่องราวมากมายตั้งแต่สร้างรอยยิ้ม ไปจนถึงดราม่า
กูขอถามจริงอะ ทั้งหมดเนี่ยมึงทำเพื่ออะไรวะ
มายังปรากฏการณ์การเล่าเรื่องอีกทางเลือกของวงการภาพยนตร์
สี่อย่าง อย่างแรกต้องทายาให้ครบ
ไอ้ห่ายาสลบช้าง
ตลอดการทำงานที่ผ่านมาครับผู้ชายคนนี้เขามีมุมมองอย่างไรกับผลงานภาพยนตร์ที่ได้รับเบื้องหลังในการทำงานแต่ละครั้งเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้เราจะมาย้อนเวลากับผลงานและเรื่องราวของเขากันครับกับ ก้าวหนังของซันนี่สุวรรณเมธานนท์ มิสเตอร์เฮิร์ทมือวางอันดับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบ
จริงๆเป็นคนที่รู้จักกันมาแล้วอยู่ในชีวิตกันมาตลอดอยู่แล้วครับผม มันก็เป็นการพูดไปเรื่อยๆพูดลอยๆไว้ก่อนแต่ไม่เคยจะแบบว่าจะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆเราเห็นแต่มุมติงตองของเขาครับผม ผู้กำกับคนนี้เราไม่เคยเห็นมุมการทำงานของเขาเท่าไหร่อะน้อยครับผมรู้จักรู้แต่ว่าเป็นคนตลกเป็นคนแบบกวนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับผมพอมาเห็นรู้จักจริงๆก็เวลาที่เห็นบท แล้วก็เห็นการทำงานของเขาก็เลยรู้ว่าจริงๆเขาเป็นคนเก่งแล้วเราไม่เคยรู้เรารู้แค่ว่าเขาเป็นคนติงตอง
ผมดอนครับ ผมเป็นนักเทนนิส ก็ดังพอตัว
ชอบหมดเลยครับผมชอบทั้ง character ทั้งเรื่องราวทั้งวิธีการเล่าและเจตนาแบบว่า จริงๆมันมีทัศนคติที่ดีในการมองปัญหาครับในการมองเรื่องมันไม่มีแง่ลบสำหรับ จะเล่าให้คนดูฟังเลยอะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วมันสนุก ในเรื่องราวมันสนุกมากครับผมแล้วเราเราพยายามจะทำให้มันดีมากกว่าเดิมขึ้นไปอีก
เราเลิกกันเถอะ
ทิ้งผม
ก็คือเวลาเราอ่านบทเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นนักเทนนิสระดับโลกเขาทำทุกอย่างและการที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพได้เนี่ยมันต้องเล่นตั้งแต่เด็ก ซึ่งเราไม่มีเวลากลับย้อนเวลากลับไปเล่นตั้งแต่เด็กแล้วเด็กๆเราเล่นขี้มูกอยู่อะไรเงี้ยก็เราก็ต้องทำทุกอย่างให้รู้สึกว่าเราพร้อมจะแข่งขัน และพร้อมว่าเราผ่านอะไรเหมือนเขาเพราะว่าพวกนี้น่าจะวิ่ง ออกกำลังกายแล้วก็ตีจนลืมไปแล้วว่าตัวเองหวดมากี่ครั้งมันเป็นแบบสิบล้านกว่าทีอะไรแบบนี้เพราะเรารู้สึกเป็นคนแบบนี้เรารู้สึกว่าเราตื่นมารับผิดชอบอะไรบ้างเราซ้อมเทนนิสเราแบบว่าเข้าฟิตเนสควบคุมร่างกายเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ฟิตในการไปแข่งเพราะแข่งมันแข่งนานมากเทนนิสเทนนิสผมตีห้าทีผมจะเป็นลมแล้วฮะ ตีแบบตีตีโต้อะโอ้โหเหนื่อยมากหวดการหวดยิ่งหวดลมยิ่งเหนื่อยเลยไม่ได้อารมณ์ร้อน
Out.
สิ่งที่เราเพิ่มเติมอะครับก็เป็นการคิดว่าอยากให้คนคนนี้เป็นแบบไหนฮะ มันจะไม่มีเคยมี reference มาอยู่แล้วว่าคนคนนี้จะเป็นยังไงฮะมันเป็นการที่เราคิดขึ้นมาว่าอยากให้เขาเป็นแบบไหนเขาต้องเจออะไรแบบบ้างในชีวิตอะไรเงี้ยเราก็คิดว่า สิ่งที่เขาแสดงออกมาแบบเนี้ย เพราะพื้นฐานเขาเป็นยังไงพื้นฐานชีวิตเขาเป็นยังไง
ตอนเราคบกันไม่ดีเลยเหรอ
คนเราถ้าคบกันแล้วมันดี เราไม่ไปมีคนใหม่หรอก
พรจากฟ้าตอน Still on My Mind สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จริงๆมันเป็น จริงๆเราเป็นแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งฮะในฟ้าเราเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคนอื่นใน ทัศนคติดีๆเข้ามาคือบางคนเจอปัญหาอะไรแล้ว มันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยมองมาก่อนแล้วพอมาเห็นจากคนอื่นเนี่ยมันสามารถช่วยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆซึ่งซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนั้นนะฮะก็จะเล่าวิธีแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นทัศนคติที่บวกแล้วมันช่วยคนในการสร้างแรงบันดาลใจในการ มีชีวิตได้จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าอยากให้คนแบบนี้เป็นคนที่ ไม่น่าเชื่อถือเลยแต่ว่าเขามีความรอยยิ้ม แล้วเขาโผล่มาทุกครั้งแล้วทุกอย่างต้องสดใส คือสิ่งที่เขาพูดอาจจะช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ก็ได้นะแต่สิ่งเวลาเขาอยู่ปุ๊บอะ ปัญหามันโอเคคุณจะทนกับมันอยู่ได้โดยโอเคขึ้น
เวลาที่คุณฟ้าเล่นดนตรี และคุณพ่อของคุณเขามีความสุข แค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็รู้สึกสุขภาพไม่ดีฮะ ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกัน แล้วน้องพลไปปรับสีเฟรมให้นมผมรู้สึกว่าสุขภาพเสียเหลือเกิน สีเขากดเป็นทางทั้งเรื่องเขาเป็นโทนนั้นไงฮะภาพเขาเป็นโทนนั้นฮะก็รู้สึกว่าผมดูสุขภาพไม่ดีซะเหลือเกินอะไรเงี้ยดูจะตายเอาให้ได้
กุ้ง
บทแบบนี้เราไม่เคยได้เล่นแค่นั้นเองฮะแล้วจะหาบทได้เล่นแบบนี้มันก็ยากเลยแล้วมันเป็นทิศทางเป็นเพราะมันเป็นการพูดคุยกันระหว่างผู้กำกับแล้วเราหากันไปจริงๆอ่ะคือจำได้เลยว่าตอนที่เวิร์กช็อปกับนวพลนะฮะ คุยไปคุยมาคุยไปคุยมาแล้วรู้สึกว่า นวพลบอกว่าเขานึกว่าเขาอะ รู้จักตัวละครตัวนี้มากที่สุดแต่พอมานั่งคุยกันไปเรื่อยเราหาไปเรื่อยเขารู้สึกว่าโอ้ยเรายังไม่รู้จักยุ่นเลยว่ะ
เขินทำไมเนี่ย มึงหยุดเหงื่อออกเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้อง
แล้วสุดท้ายแล้วเราทำไปเรื่อยตอนตกลงกันแล้วว่าเวิร์กช็อปเสร็จเนี่ยเราได้คนคนนี้มาแล้วแต่พอไปถ่ายจริงๆตัวนี้มันดันพัฒนาไปอีกตัวหนึ่ง เราก็เลยเออเราทำอะไรกันอยู่เนี่ยแล้วมันดัน work อีกอะไรเงี้ย
ซันนี่ ศรีสุวรรณเมธานนท์ค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ซึ่งมัน work ตั้งแต่เวิร์กช็อปนะคิดแล้วแต่พอถ่ายจริงมันเป็นอีกคน แล้วเราไม่รู้ตัวมันก็คือเจอสมมติเราเราเป็นคนยังไงอ่ะอีกเรื่องนั้นแล้วว่าสถานการณ์ในเรื่องก็คือพาไปอ่ะ ทุกอย่างมาเรื่องมันก็คงคงเดิมอ่ะแต่ว่าคนคนเดียวกันอยู่สถานเดียวสถานการณ์เดียวกันมันจะไม่เหมือนกัน
I Fine Thank You Love You สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
จริงๆเราก็สร้างมันขึ้นมาครับแต่ว่ายิมเราอยากได้พื้นฐานคนที่ ถ้าคนที่จะทำอะไรแบบนั้นได้มันต้องเป็นแบบว่าแว้นนิดๆแบบเฮ้ย
มองอะไรอะครับ หน้าออกเหมือนผัวคุณเหรอ
พยายามทำทำตัวเก่าแล้วก็แบบรู้สึกปกปิดอะไรของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย คือกลัวเสียกลัวที่จะเสียมาดเสียอะไรของตัวเองไปอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แว้นแว้นอ่ะเมาเมาแล้วเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเถื่อนๆนิดๆโดยที่ไม่แคร์คนอะไรเงี้ยไม่ต้องทำยังไงก็พื้นฐานเขาเป็นยังไงแล้วก็เหมือนว่าเราเจอคนคนละแบบแล้วแต่เวลาเวลาเพราะเวลาเราย้อนกลับไปดูเราสมัยก่อนแล้วก็มีมุมที่แบบทำไมกูเป็นคนแบบนี้วะ อะไรแบบนั้นนะ
ชัมบาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
วุฒิก็เป็นคนที่จริงๆแล้วเขาก็จะแบบ เหมือนเก็บทุกอย่างอ่ะคือเขารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นคนที่ไม่ไม่ถูกไม่ถูกรักมั้งฮะแล้วก็จะรู้สึกว่าจะเสียสิ่งที่ตัวเองรักไปอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นคือมนุษย์ง่ายๆฮะมันจริงๆเขาก็ไม่ได้เครียดอะไรนะแต่เขาเก็บความรู้สึกผิดไว้ในใจแค่นั้นเองมันเหมือนมันพูดไม่ได้อ่ะเออมันเหมือนแบบว่ามันเป็นปมอ่ะมันมันขังตัวเองไว้อย่างนั้นนะฮะ
อยากทำอะไรบางอย่างให้นามเขารู้สึกดีวะ ตอนที่เขายังอยู่
จริงๆมนุษย์เอาเอาจริงๆนะฮะมนุษย์เราบางทีเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำอะไรด้วยซ้ำเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนยังยังไงแล้วมันอยู่ข้างในแล้วอะ พอมันอยู่ข้างในปุ๊บ เราทำอะไรมันก็ก็ไม่เป็นคนคนนั้นนะ
รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนตอน ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมผมชอบความรู้สึกมากนะเพราะว่าผมอะเราต้องตื่นแต่เช้าผมตื่น หกโมงเจ็ดโมงเช้าเพื่อจะมาพารากอน แล้วก็ลงลงไปดำน้ำอะครับที่สยามโอเชียนเวิลด์ แปดโมงอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวห้างเปิดสิบโมง
จอนเป็นไงบ้างอะ
เขาขอเลยฮะเพราะว่าเขาอยากได้เพราะว่าเขาพูดก่อนที่จะอ่านบทแต่พอแล้วเรารู้สึกว่าพี่ แล้วผมจะผมขี้เกียจนะผมจะไปอ้วนแล้วลดน้ำหนักคืออะไรผมก็พูดกับเขาแบบนี้แต่พออ่านบทเรารู้สึกว่าโห มันมันมันดีอะผมรู้สึกว่า ก็ถูกต้องของเขาอะเราไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเล่าห่างกันเจ็ดปีอะถ้าไม่เห็นความแตกต่างเลยก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ่ายทำไม่นานครับผมแต่ว่าไอ้ต้องสร้างสร้างแล้วเว้น เว้นเพื่อจะลดน้ำหนักเนี่ยมันก็นานกินเพื่ออ้วนก็นานแล้วก็รอลดก็นานอะไรเงี้ยครับถ่ายต่อไม่ได้ต้องรอให้ผอมถูกก็เร่งก็เข้าฟิตเนสทำทุกอย่างเอาคนมานวดตัวคือถ้าปล่อยไปเรื่อยมันก็จะกินเวลาจะครึ่งปีอย่างเงี้ยแล้วก็เร่งขึ้นมาให้เหลือเดือนสองเดือนแต่ว่าเราเลือกวิธีนี้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราเลือกผอมก่อนเนี่ย เราอ้วนปุ๊บอะ เขาจะทิ้งเราไปแล้วชีวิตเราก็จะพังเหมือนในเรื่องเพราะฉะนั้นเราต้องอ้วนก่อนแล้วพี่ต้องทำผมกลับมาผอมไม่งั้นพี่ถ่ายไม่ได้ผมจับเป็นตัวประกัน
รถไฟฟ้ามาหานะเธอ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ผมรู้สึกอันนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยฮะไปทำอะไรที่เลอะเทอะ
ให้โอกาสผมอธิบายสักครั้งนะ หลังจากนั้นคุณจะโกรธจะเกลียดผมยังไงก็ได้
จำเขามาเล่นอะไรเงี้ย เพราะผมเคยดูบางละครนะฮะแล้วผมรู้สึกว่าเคยนั่งดูเรื่องบางเรื่องจำไม่ได้เรื่องอะไรแล้วก็มีคนเล่นอยู่แล้วเขาเล่นแล้วแบบสั่นสั่นจนผมรู้สึกว่าทีวีผมจะตกผมต้องรีบวิ่งไปจับไว้เลย
หัวใจกูทำด้วยอะไรอ่ะ
ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละผมอยากได้อะไรเงี้ย แล้วพอก็มาเล่น เล่นไปพี่ปิงก็ชอบแล้วสุดท้ายก็ดันดันมีไอ้ละครที่เป็นน้ำตากามเทพมาจริงๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้อย่างนี้มันทำเป็นละครได้ด้วยเหรอพี่
สายลับจับบ้านเล็ก สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ถ้ามันเล่าด้วยทัศนคติที่ดีหรือว่าเจตนาที่บวกๆครับ
พี่คิดดูดิ ช่วงที่คุณพี่ไม่อยู่อาอาเลยตั้มตั้มสบายตัวทุกวัน อุ๊ยเหี้ย
ว่าจะเรื่องร้ายแรงแค่ไหนผมเคยดูหนังฝรั่งที่พูดถึงเรื่อง ถ้าพูดง่ายๆหนังเรื่องนี้จะเล่าถึงเรื่องมะเร็งคนจะตายเพราะมะเร็งเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดว่าโอ้โหต้องเศร้านู่นเศร้านี่อะไรเงี้ยแต่ตัวละครในเรื่องคือแบบ ทุกคนแบบว่ามีแต่เรื่องติงตองทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยจนมีมีคนมาพูดจริงๆว่าใครเป็นห่วงเขาอะมันถึงจะรู้สึกขึ้นมาว่าเออมันซีเรียสว่ะ เพราะคนจะตายยังไม่รู้ตัวเลยว่าแม่จะมาบ่นเลยแม่จะมาห่วงอะไรทำไมอะไรเงี้ย แล้วเห็นสีหน้าแม่คือเราก็ไม่ได้แคร์ จนบอกว่าพอลูกเราจะไม่ไหวจริงๆแล้วเขารู้ตัวเขาป่วยจริงๆเนี่ยเราจะเริ่มสงสารแม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับใช่ฮะมันเป็นทัศนคติเดียวกันฮะ คือแบบว่าว่าจะเรื่องอะไรคือ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธออะไรอย่างนี้
นี่แกเป็นนักสืบชู้เหรอ บาปกรรม
ใครกันแน่บาปกรรม คุณนั่นแหละ
เจออะไรมาไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราแก้ปัญหาแล้วไงนั่นเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อนสนิท สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ก็เป็นเรื่องแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอสิ่งสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะอินกับมันเลยยันทุกวันนี้ฮะคือการแสดงครับผมพอตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็เดินมาแล้วก็มาคนที่คุยกับผมเป็นพี่เอสกับครูเงาะ ซึ่งตอนนั้นไม่เป็นครูเงาะยังเป็นพี่เงาะกิ๊กก๊อก ฟันเหยินกะโหลกกะลาอยู่ครับผมเดินไม่สมประกอบซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าเป็นครูเงาะ
เขาบอกว่าผู้ชายที่แม่งเรื่องมากอะ ตอนเด็กๆอะชอบจับเจียวเล่น
อีทะลึ่ง
เราก็ไม่เคยรู้เรื่องการแสดงจนเขามาอธิบายให้เราเราก็อ๋อเหรอเหรอเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ได้บทเรียนมาแล้วเราก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คิดถึงสิ่งสิ่งนี้ตลอดเวลา แล้วเราอินกับมันโดยไม่รู้เรื่องไปเลยตอนถ่ายเพราะผมไม่เคยทำงานอะไรแล้วผมรู้สึกว่า อินเหมือนเราค้นพบทางที่เราไม่เคยคิดเพราะว่าผมไม่เคยคิดถึงเรื่องอาชีพผมในชีวิตเลย สิ่งที่ผมทำการเรียนหนังสือคือผมมาเล่น ครับผมผมรู้ตัวอยู่แล้วผมรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สอบผ่านให้ตัวเองเรียนจบได้แต่ไม่เคยคิดว่าจะไปทำอะไรเลย ในชีวิตผมมีอาชีพเดียวอะในในชีวิตนะรู้สึกว่าผมทำไม่ดีไม่ได้
จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กจนโตมานี่ผมไม่ค่อยได้รางวัลเลยเลยนะครับ ก็ทำอะไรก็ไม่เก่งสักอย่าง ครับ จำได้ว่าตอนป หนึ่ง นี่มันมีแข่ง ม้วนหน้าชาย สี่ร้อย เมตรครับ ผมก็ได้ไปลงแข่ง ไม่ไหวฮะ แพ้ครับผม แล้วก็ป ห้า ก็มีแข่งเขย่งก้าวกระโดดเป็นกีฬาที่ผมถนัดมากนะครับ ก็แพ้อีกครับ เพราะว่าคนชนะกระโดดทีเดียวเกือบถึงหน้าโรงเรียนนะครับ เป็นตุ๊ดครับ เขาชื่อว่าตุ๊ดจำครับ ครับผมก็ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทางคณะกรรมการทุกคนนะครับผมแล้วก็คนวงการภาพยนตร์หนังทุกคนนะครับ ขอมอบรางวัลนี้นะครับ ให้ทีมงานทุกคนที่ทำงานหนักกว่าผมนะครับ ทุกคนเลยครับ